สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวอาจจะอธิบายเรื่อง การ หาปริมาตรน้ำ และก็หา ปั๊มที่เหมาะสมที่สำหรับใช้สำหรับบ่อปลาหรือตู้ปลาก็แล้วแต่ หรือบ่อขนาดใหญ่ถึงอควาเรียม ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวขอเริ่มด้วย ขนาดง่ายๆ ทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ ทุกคนเห็นง่ายๆนะครับ ตรงนี้สมมติว่าบ่อคุณยาว สอง เมตร ความกว้างบ่อ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงอ่าประมาณสัก แปดสิบ เซน นะครับ หรือถ้าวงเล็บก็คือ แปดสิบ เซน ทำให้เป็นเมตรก็คือหารด้วยร้อยก็คือ ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้นง่ายๆนะครับคือประมาณนี้ ฉะนั้นน้ำ ก็จะมีปริมาตรประมาณนะครับ เอาดูพร้อมกันเลยนะครับ ง่ายๆ หนึ่งคูณสองคูณจุดแปด นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหก นะครับ เพราะนั้นปริมาตรน้ำตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุด หก อ่า คิว ก็คือหรือเป็นลูกบาศก์เมตร นะครับ หรือ หนึ่งจุดหก ตัน แล้วแต่หน่วยนะครับ คือหลักการเดียวกันนะครับ <coughs> ลูกบาศก์เมตรก็ R ตรงนี้ก็คิวกำลังสาม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะหาปั๊มให้ดูง่ายๆ นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ที่เข้าใจกันว่า สมัยก่อนเลยเนี่ยบ่อปลาหรืออะไรก็แล้วแต่คือ สิบถึงสิบสอง รอบต่อวัน แต่เนื่องจากมันพัฒนามาจนปัจจุบันตอนนี้กลายเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ รอบต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้น เราหาง่ายๆคือ สิบห้า นะครับ สิบห้า หาร ยี่สิบสี่ จนไปถึง ยี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นตัวคูณของปั๊มเนี่ยหาง่ายมากเลยครับ มาดูพร้อมกัน นะครับ ก็ สิบห้า หาร สิบห้า หาร ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเวลาเราเราจะได้คือ ศูนย์จุดหกสอง อาจจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดแปดสอง ศูนย์จุดเก้าสอง จนถึง หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือสูงสุดคือ ยี่สิบสี่ รอบต่อวันนะครับ เพราะนั้นน้ำง่ายๆเราคูณเราเอา หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก เราบอกเราต้องการ สิบห้า รอบต่อวันก็คูณด้วยจุดหกสอง หรือหรือจะปัดเป็นตัวกลมๆ คูณด้วย ศูนย์จุดหก ก็ได้ครับ ครับ เพราะฉะนั้นปั๊มโดยประมาณก็อยู่ที่ประมาณอ่า เก้า ศูนย์จุดเก้าเก้า ลูกบาศก์เมตร ต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือสเปคปั๊มสำหรับบ่อน้ำหนึ่งคิว หนึ่งจุดหก คิวนะครับ เพราะนั้นถามว่าสเปคปั๊มตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็คือตีไปก็คือเราจะต้องการจริงๆอย่างน้อยคือหนึ่ง อ่าลูกบาศก์เมตร ต่อชั่วโมง นะปรับเป็นตัวกลมๆเพราะนั้นคือหรือปั๊มตัวนี้คือ หนึ่งพัน ลิตร <coughs> ต่อชั่วโมง <coughs> นะครับอันนี้คือง่ายๆอันนี้คือปั๊มที่ต้องทำได้จริงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ ที่คิดกันคือปั๊มที่ขายกันราคาไม่ได้ไม่ได้แพงหรือไม่ได้ไม่ได้แบรนด์ที่แบบมี standard อะไรเยอะเนี่ย เราอาจก็อาจจะต้องเผื่อเผื่อปริมาตรของอ่า volume น้ำเพิ่มขึ้นไปหรือจะมีน้ำตกน้ำตกอะไรคุณก็อาจต้องเผื่อไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงเรื่องของน้ำตกมันก็มีมีต้องคำนวณอีกทีหนึ่งเหมือนกันว่าควรใช้ขนาดน้ำเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเอาแค่ปั๊มง่ายๆก่อนเพราะนั้นปั๊มสูงสุดที่ที่เราใช้ก็คือถ้าเกิดเราต้องการยี่สิบสี่รอบต่อวันก็คือมีมีก็คือสามารถที่จะก็คือ สองพันสี่ร้อย ลิตร ต่อชั่วโมง ครับอันนี้คือ เอาปั๊มง่ายๆเลยเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าบางบางคนสงสัยว่าคำนวณกันยังไง กว้างคูณยาวคูณสูง นะครับแล้วก็ลองมาคำนวณก็คือสิบห้าหารยี่สิบสี่จนกระทั่งสิบ อ่า สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่แล้วแต่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉลี่ยถ้าคือง่ายๆก็คูณด้วย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดศูนย์ ผมว่า หนึ่งจุดศูนย์ นี้ก็คือน่าจะสูงสุดสำหรับ สำหรับอ่าบ่อทั่วไปแล้วนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้อยู่ที่ สิบห้าหรือยี่สิบ นะครับผมอันนี้ก็คงคงจบเรื่องปั๊มแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับผม